แนวโดนเพิ่นไปไหม
ให้มา
เพิ่นอยากให้
มาขึ้นไปในลักษณะใดครับ
เป็นหลวงพ่อ
เป็นหลวงพ่อ เอาว่าหันมีโชคมีลาภนำปู่หลายบ่ครับ
เพิ่นไปครับ
โอ้ ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel ด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ
เออหมู่บ้านนู้นน่ะอำนี่ล่ะ แต่อำนี่ล่ะเพิ่นมาเลี้ยงเมื่อวาน
ใครที่เข้ามาแล้วก็สาธุสาธุนะครับ
มันเป็นลูกฮักเพื่อนเพิ่นฮักแล้วพวกผู้คนหาคนนะเพิ่นถามหา
บรรยากาศ สดๆนะครับผมที่ศาลเจ้าพ่อ
มันไปซื้อของหรือว่าไปซ้ำใจหมู
ปู่ขุนหาญ นะครับผม
เอาเรียกไปหาปูด้วยมันนะมันบ่ให้กินมันซ้ำใจหมูเขาไปหาปูด้วยว่า
เบิ่งนั่นล่ะเบิ่งคลิปนั่นล่ะ
เออแล้วเราบอกอยู่ตัว
ไปไล่สด
ไล่สดอยู่เออ
ไปไล่
เราหักมันลูก ปู่เป็นลูกรักเรา
เบิ่งโลดเบิ่งไปเรื่อยๆโลด
สองตัวแล้วนี่ มันไปเลยจังหวัดที่หมูมันละบ่เรื่อย
ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็
คอยก็บ่ให้มันต่อสามนะ
มีการจุดธูปนะครับผมเยอะแยะมากเลยนะครับผมก็จะเป็นของเส้นไหว้ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
เท่าไรเราสองตัวโลดค่ะคนไหนกันเราสองตัว
สองโตเขาสามโตเขาพวกคนล่าง
มันต้องว่าหลายตัว
บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม บริเวณศาลปู่นะครับ
นี้เขาว่า สามเข้าเอาสามมันจะบนล่าง
นี่อีหลานนั่นอีหลานนี่ลูกนี่แหละมันไปอยู่ ใจเนาะ มันตัดให้พร้อมเลยมันตัดที่202มันไล่เลยไล่ไปเลยว่าผู้คนหาได้ก็ถือสันทั้งคนทั้งไทยเขาถือน้อยมาสั่นตัดเอาที่2ให้เลย
ไปเอาสี่สองเลยเอาสามตัวแล้ว
เขาตัดที่2
สาธุสาธุนะครับผมสี่ทุกท่านนะครับผมสาธุสาธุนะครับ
02 420 ยังไม่ได้กินอยู่
เดี๋ยวเราจะมาไหว้ปู่ด้วยกันนะครับผม FC นะครับ
93 นี่มันบ่ตัดก็ได้นี่จักพวก93นี่เขาเจ้าไม่เห็น 93บอกว่าหัน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
93 39บ่ตัดก็ได้นี่
คลิปนี้หนูบ่ได้เบิ่ง
เออ
ถามเพิ่นนั่นนี่ละ
เลย มือเช้ามาเลี้ยงนี่หลายคนอยู่มือเช้าหัวหมู
ครับผม
มาหลายอยู่
เพิ่นอยากได้ถมไปดีมือเช้าเพิ่นเว้านี่ถมดีอ้อมดีไปดีพะนะ
ครับผม
รถมันรถไว้มันจอด
ครับผม
มันอยากเห็นหน้าแล้วอยากถม
อยากผมดีเนาะ
จ้า
ไปเล่าให้เพิ่นอีกสิล่ะจังสิได้ถมเนาะให้เพิ่นเออ
เพิ่นสิให้เพิ่นสิให้อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นสิให้หลายงวดอยู่
ก็จังว่าเล่าสิให้
ก็สิให้หลายงวดอยู่บ่แม่
เก้างวด เพิ่นให้6 7 8 9งวดผมยังว่าอยู่
ครับผม
เออกันนั้นฮอดพุ่น
ผมก็เป็น
มือว่าลูกน้องเพิ่นเขาไปเสียงในบ้านนั่นก็ว่าสิให้ฮอดสิถึงแบตเตอรี่เพิ่นว่าลูกน้องเพิ่น พ่อใหญ่ดำพ่อใหญ่คนศึกไหมลูกน้องเพิ่น
อ๋อลูกน้องปู่ขุนหาญเนี่ยบ่ครับ
ไปเขาสิงที่ดงในบ้าน โอ้เก่งครับคนหานี่เพิ่นว่าลูกน้องเพิ่นนั่นพ่อใหญ่คนหานี่เก่งครับเพิ่นว่าลูกน้องเพิ่นว่านั่นหอได้ไปตัวที่ไปหันไปนี่
บ่
บ่ได้อยู่ในเศร้าดอกพอใหญ่คนหาเพิ่นนะ
ครับผม
บ่ได้อยู่ในเศร้าหอไปหันหอไปนี่ผู้นั้นเอิ้นไปหันผู้เอิ้นไปนี่ ผู้ใดงัวเสียข้อยเสียเพิ่นมาบ้านนี่เบิดปีนแต่มาเลี้ยงเบิดปีน
แสดงว่าตั้งแต่เลขออกมานี่คนเขามากราบไหว้ปู่ตลอดเลยบ่ครับ
โอ้ยข่อย
ตลอด
แม่ซุมื้อ
ตลอด
บ่ได้
เลยบ่แม่
โอ้ยแต่วันที่สองเข้ามือนี่
ขาด จนฮอดวันที่ 10
บ่แม่
อันนั้นข่อยมาหน้าไม่แต่รถมาบ่ขาดจะเสีย
วันที่ 16 บ่ได้ขาด
อืมน่าบริการเลย
มือว่านี่ 10คันมือก้อนนั่น
บางวันที่สองข่อยว่าเป็นร้อยขั้นอยู่ดอก
30 กว่า มือก้อน 30กว่าเนาะ
เลขออกแล้ว
อืม
เลขออกแล้วมันมื้อนั้น
มาฉลองมาล่ำอยู่นี่ข่อยมา
มามือเลขออกหมดบ่ได้ร้อยคันเนาะ
พ่อ
มาทำมาล่ำมาฉลองอยู่นี่บ้าง
หมอรับเลยว่าหัน
ครับ
โอ้ยมวนคัก
หมอลำมาวันที่31
มื้อนี้ที่หาเพิ่นจะมารับอีกอยู่ที่
อืม
อยู่คนอยู่สุพรรณได้คนมาล่ำ
15 เขาถือหลายกว่านี้เขาก็ถือหลาย
อืมครับผม
เขาสามารถที่15เขาถือหลายวงหันหมอลำบักไงเดี๋ยวตีพอลอย ขายของอย่าง
อืม ครับผม
คอยละโคฟอนก้อนหมูเพิ่นว่าอีหมีพากูฟอนก้อนหมู
ข่อยว่าสิออกมาเบิ่งมาล่ำข่อยก็มาข่อยมาได้ข่อยมาวานมาเขา
ที่15ยังมาเด้อ
เพิ่นเฮ็ดหยังมัน
มีหมอลำอีกบ่ติแม่
เขาถือเลขเขาเอามาอีกอะเนาะ
เออ
เขาก็เอามารับอีกอะเนาะ
งวดว่าหันบ่ได้มาเบิ่งหมอลำนำเพิ่นจ่อยมาบ่ทัน
เออ
พอดี
ลูกชายข่อยได้ร้อยเดียวพอแล้ว
เพิ่นรับก่อน 6 โมง
แต่ข่อยแม่
รับ 3บ่าย 3ในก่อน 6โมง
ข่อยว่าโอ๊ย พ่อใหญ่หนึงซื้อหลายแล้วบ่กลับ
เออ
พ่อใหญ่ของข่อยบ่กลับบ้านนี้ข่อยโอ้คุณซื้อเจ้า60 บาทแล้วข่อยไปเอา10 บาทข่อยก็ถือ10 บาท
คอยได้เห็นบ่ได้หลายดอกกัน
ผู้คอยถือเรื่องมันถือเลขอันนะถือ
ใน 120
เอออันนั่นล่ะ
สามเก้า
เขาให้ข่อย 500
ซื้อเลขอันบ่แม่
แม่น ถือสามเก้าอยู่
เพิ่นชื่อเสียงเพิ่นดัง
39
ไม่ได้เต็ม
ครับผม
เพิ่นเก่งผู้แนวซอยเหลียผู้แนวผู้แนว
ครับผม
ว่าตั้งแต่ซอยเหลียอันใดว่าได้ไปเอิ่นซอยเหลียขายของขาย หยังได้เบิดตกน้ำตกไหนได้เปล่าขึ้นได้เบิด
อืม ครับผม
ซอยเหลียขายของลูกเต้าไปกัน สอบวันใดเป็นใดเพิ่นก็มาเลี้ยงมื้อเช้าไม่ไงลูกไม่หลายเพิ่นสอบได้เพิ่นมาเลี้ยงสามหัวมื้อเช้า
สอบไปยัง
โอ้
ลูกเพิ่นสอบได้เบิดทุกคน
เป็นหมอเขาก็เป็นผู้ก็เป็นหมอ
คุณหลายสุวรรณภูมิแหม เออเพิ่นมาเลี้ยงมื้อเช้า
คนละแรกก็แชร์กับผมอีกทีแล้วผมจะเตรียมของขึ้นไหว้นะ
ลูกได้เป็นครูได้เป็นหยังก็สอบได้ได้เป็นครูเป็นหยังได้เบิดได้เป็นตำรวจได้เป็นนายใหญ่นายหยังก็มาเลี้ยง
มันออกเหรียญนะมันเบิดเพิ่นนั่นคุณน้ำมันนี่
อืม
ใกล้ไปเพิ่นก็มาเหลือจอกกันได้
เพิ่นแบบเพิ่นเช้าเพิ่นว่าให้เอาเลขน้ำคุณอำนั่นล่ะเลขน้ำคุณอำเพิ่นเป็นลูกฮักเพิ่น
ครับผม ครับผมกับ หนุ่มอาร์มกับหมู่ผม
เออลูกอำนั่น
ทีมงานเดียวกันนี่แหละครับครับ
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเช้าว่าเอาน้ำลูกอำเด้อจังสิได้เลย
เพราะว่าไอ้ผมกับเปิดบริจาค บูชาเหรียญ
เป็นลูกฮักเพิ่นพุ่นนะ
นำกันเนี่ยก็หนุ่มอาร์มนี่แหละครับ
เออนั่นล่ะ
ครับผม
เกี่ยวไปเดียวกัน
แค่ค่ายเดียวเพิ่นนั่นล่ะเออค่ายเดียวเพิ่นนั่นล่ะ
เครือข่ายเดียวกันครับหนุ่มอาร์ม ครับ
เพิ่นสิมา
เพิ่นฮอดกรุงเทพกรุงไทยอยู่แต่ว่า
กสิประกันมาเทคอนกรีตนำกันนี่แหละครับหนุ่มอาร์มนี่
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิร้านมีร้านลูกอำ
เออมาเทศ
แม่นครับ
ร้านนี้ให้ได้นี่
ของเส้นไหวมาจาก
จะ
ผลไม้ถวายปู่
อยากมาเทศหรอมันจังนั้น
ที่มันจ้าหามันเอ้ย
นางว่าไหนนางมวนเนี่ย
เจ้าปูเอ้ยถือสามโตแล้วงวดนี้
อืม
เนี่ย
ผู้สิให้หลายงวดอยู่ว่าติแม่เพิ่นสิให้หลายงวดเนาะตามที่ว่าเนาะครับ
มากไป
จ้าเพิ่นใหญ่หลายงวดอยู่
เนาะอืม
ได้ละอ่านมาก
หนุ่มอาร์มเพิ่นบ่ได้มาครับมื้อนี้เพิ่นติดธุระตั้งแต่เราคุยกันอยู่
ธุระ
เมื่อคืน
คือว่าติดธุระ
ผมอยู่ศรีสะเกษครับเนี่ยครับกับทีมงานหนุ่มอาร์มนี่ละหมู่กัน
เออ
นะครับ
เพิ่นไปซื้อของหมู่ว่าเพิ่นยังว่าเป็นซ้ำใส่หูเล่าอยู่ว่ากลับไปหาปู่ก็ไปหาปู่แล้วนะ รู้อำเพิ่นบอกเพิ่นออกมีแต่เพิ่นลงพ่อจำได้บ่งี้
ครับ
เพิ่นฮักลูกอำ เพิ่นยังว่าถ้ามื้อเช้าเพิ่นมาหาเอาเหรียญน้องลูกอำ ลูกฮักเพิ่นเป็นลูกฮักเพิ่น
มาจากไกลจากโคราช
โอ้ยสิไกลปุ่นสุพรรณมันก็มา
ที่มันมาจากโคราช
จังหวัดจันทร์จังหวัดจันทร์แห่งไกลโตว่าจังหวัดจันทร์จังหวัด
ครับผมครับพี่น้องเดินทางมาจาก หลายสถานที่นะครับผมเพิ่นมา
จังหวัดจันทร์แห่งไกล
กราบไหว้ปู่เนาะครับเนาะ
ทุกพันน่ะมาจากหมอลำทุกพันน่ะเพิ่นถึงหลายมาจากหมอลำมาให้ ตัวก็เมียเพิ่นมาจาก
ไม่ตัดเดี๋ยวบ้านเขาแล้ว
ว่าแล้วยังแต่คนเหนียวข่อยมันบ้านอื่นปานใด
เขาคอยมันบ่เกิดนะเขาต้อง
โอ้ยถ้ามีเจ้าถามมาก็ได้จะไปว่าถามเอา
นี่ก็เป็นเลขธูปที่
สามโลเขาจะมา
เออนั่นล่ะ
ยิบสาม
มันแข็งจังว่ายังถาม
คน มีโชคกับปู่นะครับผมก็มาแก้บน มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ
เออสามแม่ได้สามนี่ดอกนั้นว่าหัน
สามหลายอยู่
พอดีกับสามเอาจะไปหา
วันนี้ผมยังไม่ได้ขอนะครับ FC นะครับ
กาก็ต้อง
วันนี้ผมยังไม่ได้ขอตัวเลขนะครับเพราะว่า
ป้าขายเอาโลดจ้ะ
วันนี้ผมจะมาไหว้ปู่ก่อนนะครับ
มันพ่อยิบสามเนาะ
ไหว้ปู่
สามยัง
นะครับพอดีมี FC บอกว่าอยากจะ ไหว้ปู่แต่มาไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าผมก็เป็นคน
ปฉีดแม่ไม่อา
พามา ไหว้ปู่แล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับมาชมบรรยากาศนะครับผม
ไปฉีดแม่มันก็ท่านกาลง ไปฉีดแม่มันก็ท่านกาลงเพราะว่ามันแห้ง
คึกคัก นะครับผมที่ศาลปู่ขุนหาญนะครับผมตามที่ได้ยินข้อมูลคุณแม่บอกเมื่อกี้ก็
เออเป็นสูตร
ทุกวันเลยนะครับผมหลังจากหวยออกก็
อันนั้นเจ้าว่านั่งน้ำพันโลด
มีคนมาหาทุกวันนะครับผมมาหาปู่นะครับผม
มันเจอข้าน้ำมันบุรีเห็นมันสูบใส่ไข่โลดดีแล้วมันฉีดได้แม่ว่าจะเอาโลด
ใช่ไข่โลก
ไอ้เจ้าว่านี่นะ
นี่รู้มันหนักว่าหลาย
สูบได้หลายหลดมันแรงยังสบาย
ไอ้ก็สูบโลก
อยากมาช่วยทำบุญด้วยจ้ะครับผมครับได้ครับผมพี่จวนนะครับผม ก็ติดต่อเบอร์โทรผมเลยนะครับผม 0822078757 นะครับ
แม่
0822078757 นะครับผม
มันมาบอก มือเจ้ามาโลดมาเขาว่ามือเจ้า
เขาสูบเลย
เอาเขาว่าเขาก็ถูกบอกก็
บอกก็บอก
เออคือหน้าหลายเนี่ยเขา
สาธุสาธุครับ
บอกก็จะมาเนาะจะมา ก็ต้องงานคอย
ไปที่ได้ย่านยังบ่เป็น
ตรงแม่ค่ะขายของเก็บผักไปส่ง
ครับผมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมก็ นะครับผมก็ มากราบไหว้ปู่ด้วยกันนะครับผม ก็มากราบไหว้ปู่ด้วยกัน รวม
ตรงแม่ค่ะ เขามากับบ้าน
นะครับ อธิษฐานบอกกล่าวปู่ด้วยกันนะครับผมตอนนี้บรรยากาศสดๆที่ศาลปู่ขุนหาญนะครับ
โอ้ยอัน
ใครอยากจะอธิษฐานขอพรปู่ยังไงก็เชิญไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้วันนี้ผมมี ผมมีผลไม้นะครับผม
แปลใส่ลงหน้าพอยิ่งดีกว่าเลย
มีผลไม้นะครับผมมาถวายปู่ด้วยครับผมแล้วก็หมากพลูนะครับผม
นี่ พ่อเรากำลังติดตามติดแปลน้ำกันเนาะป้าเป็น
ยาสูบโบราณนะครับผม หรือว่ายาพันธุ์บ้านเรานะครับท่านผู้ชม
นี่รถน้ำกันสองสามพันกำลังติดลง มันแก่กันอาพ่อนะ
นี่มากับวีสุภาพรครับผม
แม่หา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไหว้ปู่ด้วยกันนะครับ
หาอย่างตลาดนี้ ในใจเป็นสภาพเป็นโรคเป็นไข้บ้าง อากินอะไรหรอกเป็นโรคหัวใจ
ว่าเนี่ย ปากปีก็ได้
เป็นโรคหัวใจไปหากินอะไรหรอกมันล่องนอกตายมันจะไปหาที่เขาว่าไปอะไรไม่เขาไป
ปากปีปั๊บปั๊บก็จะขี่เยอะ
เดี๋ยวนี้ก็สิอ่อนลงแล้วนะ
อ้าว
ได้แต่อ่อนไปปั๊มแม่หลายวัน
วันนี้มาเป็นตัวแทน FC เนาะ
ไปปั๊มแม่เป็นหาแล้วแต่ของจะติดอยู่หัวได้
ไหว้ปู่
4 5
วันนี้ตายก็ไปนี่เนียนอยู่
6 7
โรคของเรา
8ถ้าว่าบอกจุดเทียนเนาะ
เนาะ ไปขอทุเรียนได้จังหูนี่ถ้าพ่อเขาไว้ไปใส่อยู่ตัวลูกก็ใจมันตายอยู่
เก้าดอก
วันนี้ตายก่อนพี่ยิ่ง
เก้าดอก
แม่เรานั่งเนี่ย
นั่นแล้วอาใจนี่คือเราคือเขาบ่โดน บ่หอดอายุ70แล้วบ่เสียเขาโดนเข้าเลย
เขาบอกที่เราที่เป็น
เข้าแล้วย่านหลวงพ่อใจนี่เขาไปกิน จะกินเลยตาย เจ้าเร็วนั่นบ่ได้เดี๋ยวนี้โอ้มันตอนไหนว่าตรงนี้มัน
แล้วคนหวานบนแบบ
หวานบ่
หวานแท้
ไม่เอา
คือตัวแรกจะสิเลยเอาหัวหน้าเลยจะค่ะ สิเมียบ้านนี่ เดี๋ยวก่อนหัวหน้า
ถูกก็ถูกซะแล้ว
มันสิมาให้เรียนผลว่าสิบ่ได้เรียนผลมันสิมาที่
ยก
มาเนี่ยน้ำ
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ทางบ้านนะครับผมก็อธิษฐานด้วยกันเด้อนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา จุดธูปบอกกล่าว แล้วก็ขอพรกับปู่ขุนหาญนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมใครอยากอธิษฐานอะไรกับปู่ก็ยินดีเลยนะครับผมก็ อธิษฐานเอาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมกับวิศวพรจะเป็นตัวแทนของ FC นะครับผม นี่เรามีผลไม้หมากพลูนะครับผมดอกไม้มาถวายปู่นะครับท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับ
บอกว่าสุดจะให้
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อขอปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์คักอโรดและกวิสุภาพรนะครับผมเดินทางมาหาปู่มื้อนี้เป็นตัวแทนของ FC
ค่ะ
ทั่วโลกทั่วประเทศ
สำหรับคนที่มาบ่ฮอดบ่ถึง
สำหรับผู้ที่มาบ่ฮอดบ่ถึงปู่
ถือว่ามามื้อนี้ พา FC มากราบไหว้ปู่
แม่นมากราบไหว้ปู่เดินทางมาหาปู่ฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดปีละปู่ แล้ว FC หลายคนเพิ่นก็มีโชคมีลาภนำเนาะว่าหันงวดว่าหันก็ เลขปู่กับเขานะครับผม42แล้วก็93นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อลูกหลานมากราบไหว้แทน FC เพิ่นก่อนพา FC เพิ่นมากราบไหว้เพราะหลายคนเพิ่นอยากมาแต่เพิ่นมาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดเพิ่นอยู่ไกล
แม่นครับผมเพิ่นอยู่ไกลนะครับผมก็เลยเป็นตัวแทนของ FC มากราบไหว้ปู่บอกกล่าวแต่มื้อลูกสิมาขอตัวเลขลูกขอเป็นกลางคืนเด้อปู่
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเงียบ
จะเงียบ
ปู่จะได้มีสมาธิเพราะว่าขอช่วงกลางเว้นนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาปู่มากราบไหว้หลายเนาะปู่อาจสิให้ปู่ต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่เพิ่นมาหาปู่นะครับ แต่ว่าส่วน
ค่ะ FC สุหมองสุปอนขยับรวมมาส่งจิตหรืออธิษฐาน
ครับก็บอกกล่าวปู่ไปพร้อมกันนั่นแหละครับท่านผู้ชม
บอก ปู่ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวลูกสิมาหาใหม่เด้อปู่เด้อสิมาขอตัวเลขมงคลน้ำปู่อยู่ดอกไว้ให้ FC เพิ่นเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งมาได้บัตรมาประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับลูกหลานก็สิได้เปิดบริจาคเหรียญปู่เนาะ
ค่ะ
เหรียญปู่เพื่อสินำเงินที่บูชาเหรียญนะครับมาเทคอนกรีตอยู่ด้านหน้าปู่พร้อมกับทีมงานของหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ FC น้องวันนี้เนาะ
ค่ะ
มือสิมาบุญละปูแต่ว่ามื้อนี้ลูกหลานสิมากราบไหว้ปู่บอกกล่าวปู่
บอกปู่ไว้
แม่นบอกปู่ไว้
ค่ะ
นะครับ FC เพิ่นก็อยากไหว้ปู่คือกันก็พาเพิ่นอธิษฐานนำปู่มื้อนี้เด้อปู่เด้อ
ผู้ใดได้หยังก็ขอเอาเด้อค่ะ โอ๊ยขอพวกอะไรไปของแล้วทำไม
เดี๋ยวต่อยาสูบให้ปู่ก่อนเด้อปู่เด้อลูกหลาน
แต่กระถางถูกขึ้นหน่อย
อย่าสูบเด้อปู่เด้ออย่าสูบปู่นี่อย่าสูบเด้อปู่ยาโบราณ
ของไก่นะของไก่ตัวนั้นตัวนี้ได้หลายล่ะ
เจ้าว่านข่อยเดียวเจ้าว่านตกเขาก็ยังใต้คือกันว่านตกเจ้าเดียวตึง
อ่ะสาธุ
แต่ลูกสามไปต้องไปบริการ
เราก็ติดตามว่าแม่
นั่นมันก็คนมันได้ที่น้ำมันตรงนี้
เรื่องมาหน้าได้แบบนี้ว่ามัน
เริ่มต้นพ่อสามเลย
ไปในที่แม่เราไปเยอะนั่ง
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ผมเดี๋ยววันที่ผมมาขอตัวเลขนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีได้ว่าได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนของ FC นะครับที่อยู่ทางไกลนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้ที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับวันนี้เรามากราบไหว้ปู่นะครับ ผมเพื่อขอพร เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาขอโชคนะครับวันนี้มาขอพรกับปู่เสร็จแล้วนะครับมือหลังขอโชคเนาะนะครับผมเด้อครับท่านผู้ชมของเส้นไหวปู่
มากสิก็ยังเบิ่งหาอยู่
คนผู้เฒ่ารับบาปก็ไปกันนี่
96
สาธุสาธุครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆนะครับผม กับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันวัน ขอตัวเลขนะครับผมแล้วเราจะมาตอนกลางคืน นะครับผม สาธุสาธุครับผม สวัสดีครับ
รวยปังปังเขาลองเป็น